Welcome to Bumrungrad Podcast และนี่คือรายการ Mom and Baby Club Podcast คลายสงสัยคู่ใจคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับ Mom and Baby Club Podcast คลายสงสัยคู่ใจคุณแม่ที่จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกับแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คุณผู้ฟังสามารถกดติดตาม Mom and Baby Club ได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast ค่ะดิฉันเจนจินตนามหาปรยะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันอีกประเด็นหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะใส่ใจกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆวัยไม่เกิน5ขวบค่ะเพราะว่า5ขวบปีแรกเป็นวัยที่ลูกๆจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านพัฒนาการเป็นอย่างมากเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จึงควรที่จะใส่ใจติดตามเสริมพัฒนาการและสังเกตความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้มั่นใจว่าลูกๆของเราเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็สมวัยค่ะแล้วพัฒนาการด้านไหนบ้างที่ควรจะต้องสนใจควรจะต้องดูแลกันเป็นพิเศษต้องไปถามแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แพทย์หญิงชาคริยาธีรเนตรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านพัฒนาการและพฤติกรรมจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับพัฒนาการของลูกๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามคุณหมอว่าให้คุณหมอช่วยอธิบายความหมายของคำว่าพัฒนาการเด็กค่ะ
คำว่าพัฒนาการนะคะ มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความสามารถไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
เช่น จากการที่พูดไม่ได้ หรือพูดเป็นคำเดี่ยวๆ เป็นพูดเป็นประโยค หรือเดินไม่ได้เป็นเดินได้เนี่ยเขาเรียกพัฒนาการ ซึ่งเด็กๆแต่ละคนลำดับขั้นตอนของพัฒนาการเนี่ยจะไม่ต่างกัน แต่จะต่างกันที่ระยะเวลาที่ได้ บางคนอาจจะพูดได้ตอน 8 เดือน บางคนอาจจะขวบครึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นไม่ควรจะเอาลูกไปเปรียบเทียบ เพราะเด็กแต่ละคนมีความเป็นหนึ่งในตัวของเขานะคะ มีคนเดียวในโลก จะว่าไปก็น่าจะเป็นแบบนั้น
ค่ะงั้นตามปกติแล้วเนี่ยเด็กในวัย0-5 ปีเนี่ยค่ะสมควรจะมีพัฒนาการยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วพัฒนาการเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพียงแต่ว่าเราเอามาแยกเพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะให้ความสนใจหรือส่งเสริมพัฒนาการ ทีนี้แต่ละคนก็จะแยกแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นหลายด้าน เช่น ด้านอารมณ์สังคม สติปัญญา แล้วก็การใช้กล้ามเนื้อมือ การแก้ปัญหา การทรงตัว และการเคลื่อนไหว
อ๋อค่ะ
ซึ่งในส่วนที่สำคัญที่พบว่า ในการศึกษาในประเทศไทยหรือในต่างประเทศเองพบว่าพัฒนาการที่ผิดปกติที่พบบ่อยๆคือเรื่องภาษา
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะเด็กไทยเนี่ยทักษะทางด้านภาษาจะค่อนข้างช้า
เพราะว่าอะไรอะคะอาจารย์
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กเท่าไหร่โดยเฉพาะระยะหลังที่มีพวกมีเดียพวกมือถือ iPad พวกเนี้ยพ่อแม่ก็มักจะให้เด็กดูเพราะว่าพ่อแม่จะได้ดูด้วยหรือทำอย่างอื่นไปก็ทำให้เด็กนิ่งแต่ว่าทักษะทางภาษานี้เป็นทักษะที่จะต้องใช้ปฏิสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างคนกับคนการที่ให้เด็กดูโทรทัศน์เป็นการสื่อสารทางเดียวก็จะไม่ช่วยกระตุ้นทักษะทางด้านภาษาเพราะภาษาเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะใช้ในแง่อารมณ์ความรู้สึกทักษะทางด้านสังคมไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อืมค่ะ ทีนี้เราจะส่งเสริมพัฒนาการของลูกได้ยังไงบ้างคะ
เรื่องการส่งเสริมพัฒนาการเด็กเนี่ยถ้าเราจะกล่าวถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราละเลยไม่ได้คือพัฒนาการทางสมองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงการพัฒนาการของสมองการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆแล้วก็การกระตุ้นพัฒนาการในเด็กที่พัฒนาการล่าช้านะคะ
ค่ะ
ทีนี้สมองสำคัญยังไงสมองจะพัฒนาการอย่างรวดเร็วตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3ขวบแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่โตแล้ว
ค่ะ
จะเรียนรู้ไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นเพียงแต่ว่าความสามารถในการเรียนรู้ก็จะช้ากว่านะคะสิ่งสำคัญที่มีผลต่อพัฒนาการของสมองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้เลี้ยงดูอีกข้อหนึ่งคือประสบการณ์การเรียนรู้ซึ่งปฏิสัมพันธ์ของเด็กกับผู้เลี้ยงดูเองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ดังนั้นทุกขณะในแต่ละวันที่เด็กและผู้เลี้ยงดูเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันสนใจสิ่งที่เด็กกำลังทำเช่นเด็กอายุปีหนึ่งเนี่ยอยากจะเล่นลูกบอลแต่หยิบไม่ถึงถ้าพ่อแม่สนใจและสังเกตว่าลูกต้องการลูกบอล
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่อาจจะบอกว่าหนูอยากเล่นลูกบอลใช่ไหมแล้วหยิบมาให้ขณะเดียวกันก็พูดคำว่าลูกบอลแล้วรอให้เด็กตอบสนองถ้าเป็นคนไทยเราก็จะสอนให้เด็กไหว้ขอบคุณใช่ไหมคะพอขอบคุณเสร็จแล้วเราก็ชมแม่ก็ชมที่เด็กขอบคุณแต่ก็จะรู้สึกดีอันนี้คือลักษณะปฏิสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะกลับไปกลับมา
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะมีความสำคัญมันจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงใยประสาทในสมอง700จุดใน1วินาที
อืมค่ะ
แล้วทำให้เด็กเกิดทักษะการแก้ปัญหาการสื่อสารการควบคุมตนเองและการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่จะทำให้เด็กเติบโตไปในอนาคตทีนี้ทักษะการควบคุมตัวเองมีความสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตฝึกรอนะฝึกให้เด็กรอมีการศึกษาที่เขาเรียกว่า marshmallow test
ค่ะ
ให้เด็กรอนะโดยเขาก็ให้เด็กเนี่ยบอกว่ามี marshmallow วางอยู่บนจาน1ชิ้น15นาทีถ้าเด็กรอได้ภายใน15นาทีเขาก็จะได้2ชิ้นถ้าเด็กรอไม่ได้ก็จะได้กินชิ้นเดียวซึ่งการรอเนี่ย marshmallow test เขาทำเมื่อคือคนที่ทำ marshmallow test เด็กสมัยนู้นน่ะตอนนี้อยู่ในวัยกลางคน
อ๋อค่ะ
เขาพบว่าเด็กที่รอได้เนี่ยก็จะมีการศึกษาที่สูงกว่าการงานที่ดีกว่าความสำเร็จในครอบครัวที่มากกว่าแสดงว่าการรอมีความสำคัญ
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่มักเป็นปัญหาคือว่าคุณพ่อคุณแม่กลัว ว่าลูกจะเครียด
ค่ะ
ลูกจะเครียดไหมไม่อยากให้ลูกร้องไห้ไม่อยากให้ลูกเสียใจแล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ลูกเครียดที่จริงอ่ะก็อยากจะถามว่าพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่อยากได้ไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำเนี่ยเยอะไหม
<chuckles> เยอะค่ะ
ใช่ถ้าเกิดเราสอนเลี้ยงลูกแบบไม่ได้เตรียมตัวให้ลูกไปใช้ชีวิตในอนาคตเนี่ยเขาก็จะเกิดทุกข์นะคะแต่ก่อนที่เขาจะมีภูมิคุ้มกันตรงนี้เขาต้องเกิดความเครียดแต่เป็นความเครียดที่เล็กน้อยเช่นอยากได้ของไม่ได้ร้องและแม่ไม่ให้อย่างเงี้ยนะคะมันก็เหมือนการฉีดวัคซีนเนี่ยเจ็บไหมคะเจ็บแล้วถ้าไม่ฉีดล่ะก็จะติดเชื้อติดโรคต้องแอดมิดก็มันก็เป็นการป้องกันโรคทางกายแต่การป้องกันโรคทางใจเนี่ยก็ต้องให้เด็กรู้จักคำว่าอดและทนอดไม่ได้อย่างที่อยากทนไม่อยากได้แต่ได้แต่ต้องทำโดยเฉพาะการเรียนในชั้นสูงๆขึ้นไปเนี่ยต้องใช้ความอดทนอย่างสูงถ้าไม่ฝึกแต่เด็กต่อให้เป็นเด็กที่ฉลาดแต่ก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ยาก
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะไม่รู้จักอดทนใช่ไหมคะ
สร้างวัคซีนให้ลูกก่อน
ถูกมันเป็นการสร้างวัคซีนไม่มีใครอยากให้ลูกร้องไห้หรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
ค่ะ
ที่ทุกคนจะต้องผิดหวังใช่ไหมคะทีนี้คนที่สำคัญที่สุดที่จะส่งเสริมพัฒนาการลูกที่จะช่วยลูกได้
ค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่หมอไม่ใช่นักฝึกพัฒนาการหมอก็ได้ให้แค่คำแนะนำแต่คนทำก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็จะอารัมภบทมานานๆเนาะหลายนาทีอยู่ก็จะกล่าวถึงเป็นเรื่องๆไปว่าส่งเสริมพัฒนาการยังไงบ้างอย่างแรกที่จะเน้นคือทักษะทางด้านอารมณ์และสังคมการที่เด็กฉลาดแต่ทักษะทางด้านอารมณ์และสังคมไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเขาไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ไม่มีความสุขเมื่อโตขึ้นนะคะแล้วเราจะฝึกทักษะทางด้านอารมณ์และสังคมได้ยังไงที่สำคัญคือเด็กได้รับการตอบสนองความต้องการอย่างเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างร้องแล้วได้กิน
อืมค่ะ
แฉะแล้วมีคนเปลี่ยนให้อันนั้นตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นการเลี้ยงดูด้วยความรักเอาความเอาใจใส่ข้อที่2คือฝึกให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดี
อืมค่ะ
ทีนี้เรามาดูว่าหมอก็จะขยายความการเลี้ยงดูด้วยความรักและความเอาใจใส่ตอบสนองความต้องการยกตัวอย่างเด็ก10เดือนคุณพ่อกำลังป้อนข้าวเด็กก็มองแล้วก็ส่งเสียงนะคะมองแล้วก็ส่งเสียงก็ทำเอื้อมมือจะคว้าช้อนคุณพ่อก็คงไม่ปล่อยให้เด็กคว้าช้อนไปแล้วตักข้าวกินเด็กทำไม่ได้ใช่ไหมก็อาจจะให้ช้อนคันนั้นนะแล้วก็หยิบช้อนคันใหม่มาป้อน
ค่ะ
หรือหยิบช้อนคันใหม่มาให้ใส่ให้ในมือเด็กแล้วป้อนต่อ
ค่ะ
ก็จะเป็นการตอบสนองความต้องการอย่างเหมาะสมของเด็ก
อืมค่ะ
เห็นไหมคะแล้วก็ช่วยเหลือเด็กเมื่อจำเป็นการที่จะช่วยเหลือเด็กเมื่อจำเป็นได้เราก็ต้องสังเกตว่าขณะนั้นลูกต้องการอะไรเช่น7เดือนคลานก็ไม่ได้ อุ๊ยอยากเล่นของเล่นจะทำไงดีทำท่าอยากได้ส่งเสียงคุณแม่เห็นปุ๊บ หยิบของเล่นมาระหว่างจะใส่เข้าไปในที่มือเด็กเลยกับเอาไว้ใกล้ๆเพื่อให้เด็กเอื้อมถึง
ค่ะ
คิดว่าอันไหนดีกว่า
อืมไว้ใกล้ๆไหมคะให้เด็กเอื้อมเอง
ใช่ให้เด็กเอื้อมเองพอเด็กเอื้อมได้เด็กเขาก็จะรู้สึกว่าเขาทำได้
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจพอเด็กเอื้อมได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นคือสีหน้าของคุณแม่ที่ยิ้มให้
อืมชื่นชมใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะใช่ชื่นชมเขาจากตัวอย่างดังกล่าวก็จะเห็นว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกทำให้เด็กรู้สึกว่าตนเองเป็นที่รัก
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้รับการเอาใจใส่เด็กมีความสามารถจากการที่ทำอะไรได้เองได้ตรงนี้เด็กก็จะภาคภูมิใจในความสามารถของตนเองตรงนี้สองจุดเป็นรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักรู้ว่าตัวเองมีความสามารถก็จะส่งผลถึงการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าก็คือมี self-esteem นั่นเอง
อืมค่ะ
ซึ่ง self-esteem เป็นสิ่งที่สำคัญของมนุษย์ทุกคนที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เด็กจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ยังไงเขาต้องรู้สึกว่าเขาเป็นตัวตนที่แตกต่างเข้าใจว่าคนอื่นมีความรู้สึกมีความคิดที่แตกต่างจากเขาแล้วก็ยอมรับสังเกตแล้วก็รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นเช่นเขาเศร้านะเขาโกรธนะเขาเสียใจอะไรเงี้ยก็ให้เข้าใจแล้วคุณพ่อคุณแม่จะฝึกยังไงอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกก่อนที่เขาจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยเขาก็ต้องได้รับความเห็นอกเห็นใจคนแรกที่จะเห็นอกเห็นใจเขาก็คือพ่อแม่
ค่ะ อืมค่ะ
เช่นพาลูกเดินไปลูกกลัวสุนัขคุณแม่ก็เห็นก็เลยว่าอ้อหนูกลัวเหรอลูกอ่ะไม่เป็นไรแม่จับมือไว้ไม่ให้มันมากัดนะเสร็จแล้วพอเดินผ่านไปแม่ก็ปล่อยมือแม่เด็กก็เข้าใจว่า พอเขามีก็ต้องการความช่วยเหลือแม่ก็เข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ให้พูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของคนอื่นเพื่อให้เด็กอ่านความรู้สึกของคนอื่นเช่น เห็นไหมน้องก็เสียใจนะหนูไปแย่งของเล่นหนูไปหยิบของเล่นเขามาเล่น
ค่ะ
เอาคืนเขาไปนะลูกแล้วหนูเล่นชิ้นใหม่คือเด็กก็จะได้มีโอกาสที่จะสังเกตอารมณ์ของน้องขณะเดียวกันเกิดความสงสารคือน้องไปพอตัวเองหยิบชิ้นใหม่มาเล่นคุณแม่ชม
ค่ะ
เขาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้รับการยอมรับจากสิ่งที่เขาทำใช่ไหมคะหรือว่าไปเนอร์เซอรี่เด็กถือขนมอยู่เพื่อนมองคุณแม่ก็บอกว่าเพื่อนเขาอาจจะอยากลองชิมนะลูกแบ่งให้เพื่อนสักชิ้น
ค่ะ
พอแบ่งให้คุณแม่ก็ชมอีกเขาก็เริ่มเรียนรู้ว่าการแบ่งปันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆและที่สำคัญที่สุดคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่าง
อืมค่ะ อืมค่ะ
ที่ดีในการที่จะรู้จักให้รู้จักสงสารคนอื่นและที่สำคัญฝึกให้เด็กรู้จักการพูดว่าขอโทษขอบคุณแต่การขอโทษเนี่ยไม่ใช่แค่คำว่าขอโทษแต่ต้องรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำ
ค่ะ
สำคัญที่สุดในชีวิตแหละ
อืมค่ะ
ทักษะทางด้านอารมณ์และสังคมหัวข้อต่อไป ก็จะมีเรื่องการรู้หนังสือไม่ใช่การอ่านหนังสือนะรู้หนังสือ ภาษาอังกฤษใช้ว่า literacy เหมือนกับรู้เท่าทันสื่อ media literacy อะไรคล้ายๆกันแหละทักษะพวกนี้จะเริ่มตั้งแต่แรกเกิดนะคะเห็นไหมแรกเกิดและผ่านปฏิสัมพันธ์อีกและปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือร้องเพลงเล่านิทานพูดคุยการอ่านดียังไงอ่ะการอ่านไม่ได้หมายว่าพอเด็กเริ่มสัก4 เดือน6 เดือนให้เด็กอ่านแต่ให้เด็กคุ้นกับหนังสือ เด็กอาจจะหยิบเข้าปากจะพยายามฉีกทิ้งก็หาหนังสือที่มันหนาๆหน่อยจะได้ฉีกไม่ได้
อืมค่ะ
แล้วพอเขาคุ้นเขาก็จะชอบการอ่านแล้วก็เขาก็จะเป็นเด็กที่อ่านได้เก่งนะคะคนที่อ่านได้เก่งก็คือคนที่จะสามารถเรียนรู้ได้ดียิ่งอ่านได้เร็วทำความเข้าใจได้เร็วก็ทักษะตรงนี้ก็จะช่วยทำให้สามารถเรียนได้ดีนะคะ
ค่ะ
การอ่านเองก็จะมีคำศัพท์ในนิทานมีการสอนเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็พบว่าสมองที่ทำความเข้าใจขณะที่เราอ่านเนี่ยกับการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ดังนั้นการอ่านหนังสือนอกจากพัฒนาด้านภาษาแล้วอะยังพัฒนาด้านสติปัญญาอารมณ์และสังคมด้วยเพราะขณะที่อ่านก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ด้วย
อืมค่ะ
ทีนี้การสื่อสารเองเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับภาษาเด็กเขาก็จะสื่อสารด้วยสีหน้าท่าทางเสียงร้องเมื่อเขายังพูดไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ต้องตอบสนองคอยสังเกตและตอบสนองให้เหมาะสม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกพูดถ้าเราต้องการฝึกทักษะทางด้านภาษาเด็กพูดว่านกชี้ไปที่นกคุณแม่ก็บอกว่าอ๋อนกร้องจิ๊บจิ๊บนกบิน
ค่ะ
อันนี้คือการขยายความภาษาของเด็กก็จะได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องความรู้สึกของตัวเด็กเองเนี่ยเราก็ต้องสอนด้วย
อืมค่ะ
เช่นเขารู้สึกตอนนี้หนูเสียใจหนูโกรธอันนี้เป็นสิ่งที่เขาจะต้องได้รับจากพ่อแม่บอกเขาว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็กรณีที่เด็กพูดช้าเนี่ย
ค่ะ
การอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเช่นเด็กกำลังทำอะไรแล้วพากไปด้วยตรงนี้ก็จะช่วย
อืม
อ๋อหนูตักหนูยกขาอันนี้ยกขาเดี๋ยวแม่จะเป็นผ้าอ้อมนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็พากไปเรื่อยๆอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเล่นบทบาทสมมุติ
ค่ะ
เพราะการเล่นบทบาทสมมุติคือการใช้จินตนาการ
อืม
ซึ่งสำคัญมากเหมือนไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญมากกว่าความรู้ไงแต่การพูดกับเด็กเนี่ยภาษาที่ใช้ก็ต้องสั้นกระชับแล้วก็ไม่ควรจะใช้ภาษาเด็กพูดกับเด็ก
ค่ะ
เช่นเก้าอี้เด็กพูดอี้เราก็ไม่ต้องไปอี้ตามนะ เราต้องบอกว่าเก้าอี้เพราะสุดท้ายแล้วเด็กก็จะพยายามพูดให้เหมือนเราคือเก้าอี้แต่ถ้าเราไปพูดอี้เด็กเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันถูกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์เช่น การจมการลอยใช่ไหมคะ ของบางชิ้นจมบางชิ้นลอยน้ำแรงน้ำเบากลางวันพระอาทิตย์ขึ้นอากาศร้อนกลางคืนพระจันทร์ขึ้นมืดกลางวันสว่าง
อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะว่าไปมันก็คือสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา
ค่ะ
โดยไม่ต้องไปทำอะไรมากมายอาจจะมีซื้อหนังสือหน่อยนึงแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็สามารถที่จะส่งเสริมพัฒนาการได้นะคะ สรุปนะคะการส่งเสริมพัฒนาการเด็กประการแรกคุณพ่อคุณแม่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ประสบการณ์การเรียนรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกขณะในแต่ละวันเกิดขึ้นอยู่แล้วเด็กเรียนรู้จากการเล่นเล่นอย่างมีความสุขเน้นทักษะทางด้านอารมณ์และสังคม
ค่ะ
เด็กที่อารมณ์ดีก็มีโอกาสที่จะยอมรับสิ่งต่างๆทำอะไรก็มีความสุขเรียนก็มีความสุขและท้ายที่สุดให้ลูกรู้จักอดทน
ค่ะ
รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมีจิตสาธารณะ
อืมค่ะ
ถ้าลูกมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยสังคมก็จะสงบเพราะทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ไม่ใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่
ค่ะ
ใช้เหตุผลเป็นหลักทุกอย่างก็จะดี
ค่ะพัฒนาการของเด็กมักจะสอดคล้องกับการเจริญเติบโตของสมองโดยเฉพาะในช่วง 5 ขวบปีแรกเด็กๆมักมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ไม่แน่ใจว่าลูกมีพัฒนาการที่เป็นไปตามวัยหรือไม่ก็สามารถพามาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและก็หาสาเหตุที่ชัดเจนจะได้สามารถแก้ไขได้ตรงจุดค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอชาคริยาธีรเนตรกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่มากมายเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กๆหวังว่าในโอกาสหน้าจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอชาคริยาธีรเนตรกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่มากมายเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็ก หวังว่าในโอกาสหน้าจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะคะวันนี้ก็หมดเวลาของ Mom and Baby Club แล้วค่ะถ้าหากพลาด EP ไหนไปคุณผู้ฟังก็ยังสามารถฟังย้อนหลังได้ทุกๆ EP ในช่องทางต่างๆทั้ง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast ค่ะถ้าหากคุณชอบประเด็นไหนที่เราคุยกันในวันนี้นะคะก็ฝากกดถูกใจไว้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะและคุณผู้ฟังก็ยังสามารถจะกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง notification แจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะเพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดทุกๆเรื่องราวดีๆที่เรานำมาเสนอค่ะและหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากจะให้เราช่วยไขข้อข้องใจในทุกประเด็นที่เราพูดคุยกันก็สามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์หรือว่าส่งมาที่บำรุงราษฎร์ YouTube ได้เช่นกันค่ะวันนี้ดิฉันและก็คุณหมอก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะในตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านไหนในเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามฟัง Mom and Baby Club กันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ